สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็จะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปชมตลาดที่ท่าเดื่อกันนะคะ ตลาดที่นี่นะคะ ก็จะเป็นตลาด สดหรือว่าตลาดเหมือนตลาด ตอนเช้านะคะ ก็จะมีขายทุกอย่างนะคะ เราไปชมกันที่ตลาดเลยนะคะ ที่นี่นะคะบรรยากาศยังดีอยู่นะคะ ตอนเช้าๆนะคะ หมอกเหมยเต็มไปหมดเลยนะคะ
น้อยพักน้ำกันเนี่ย วันนี้ก็มาเดินตลาดนะคะ ตลาดท่าเดื่อนะคะ ตลาดเล็กๆใน ท่าเดื่อนะคะ ก็มาซื้อผักซื้ออะไรกันนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าที่นี่นะคะเขาใช้เงินไทยนะคะ ที่ท่าเดื่อเนาะ เพราะว่ามันเป็นเขตของ ของ เขตท่าขี้เหล็กนะคะ ก็เลย ใช้เงินไทยกันนะคะ ตั้งแต่ท่าเดื่อไปนะคะ ตลาดตลาดเล็กๆ นี่ค่ะ นี่ขายของ ขายผลไม้ เดี๋ยวมีอะไรแปลกๆจะถ่ายให้ชมนะคะ ขายดอกไม้ ข้าวซอยน้อยก็มีขายนะคะ นี่ร้านข้าวซอยน้อย อันนี้น่าจะข้าวซอยนะคะ ข้าวซอย น้ำใสอะไรสักอย่างนะคะ เกลือ
สองหวยห้าบาท
สองหวยห้าบาท สองชิ้นห้าบาทนะคะ ร้านไทย
เราไป เสปัด สองอันที่เขียนดีอะ แต่ตันหรือ
สมุสานะคะ ที่นี่หมอกเหมยเต็มอยู่นะคะ ไม่เหมือนเชียงตุงเชียงตุงนี่แดดออกแล้วเนาะ โอ้โห มีปลาทอด
เออก็ไป เออเนี่ยนี่ตั้งอ่ะ เอาตัวตัวใหญ่หน่อย
ยี่สิบห้าบาทนะคะ ตัวละยี่สิบห้าบาท
นี่ปลาแป้วอะไรเนี่ย
เป็นอะไรไม่รู้นะคะ
เสล่เนี่ย
เออแปลกอะไม่เคยเห็นนะคะ
เอเอเสล่
ทะเล
เออ
ทะเล
นี่จื้อกินอ่ะ
ดาวเดเลดา
ให้จะกิน
สร้าง
ปลาซ้ำอะไร
นี่ใช่สร้างเลย
โคอะ เอากับโคกินนะ
เอ
แปลกนะคะ อันนี้เป็นไม่แน่ใจว่าที่ประเทศไทยอะผักอะไรไม่ไม่รู้นะคะ
แหวตาเลยสร้างนะตา
มันคล้ายๆกับโล่ง
แช่นะ
อ๋อ <laughs> ไม่เคยเห็น แปลกดี <laughs> มันก็กินนะ <laughs> เนาะนี่ก็มีเนาะ <laughs> นี่ก็มีเนาะ <laughs> กองก็คือเนี่ย
ของซาบาท
สองกองสวัสดก็
สามกอง
อ๋อสามกองนะ สามกองยี่สิบบาทนะคะ โอ้ยสุ
ขอนี่สิบบาท
<laughs> นี่จะขายไส้กรอกนะคะ แล้วก็เนื้อหมู แล้วก็ผัก ไม่ใช่ผัก <laughs> เนื้อสดผักปลานะคะ ปลาต่างๆนะคะ ฝั่งนั้นก็จะขายผักเนาะ ผักก็จะเป็นผักพื้นบ้านเองนะคะ พื้นบ้านเนาะ ฮะ
ห้าบาท
ห้าบาทว่ะ ห้าบาทนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นผักอะไรนะคะเปิ่นกินเฮ็ดจะกินเนี่ย
ไปเกี่ยงกินนะ
โอ้ คมโคอะไรวะแต่เตรุนี่
กับน้ำพริกอ่ะ
เออ
กับน้ำพริกอ่ะ
เออก็ว่าพี่ถุนาวะเออ
อ๋อกับกินกับน้ำพริกถั่วเน่านะคะ
วะแต่เตรุ
<laughs> นี่ผักเรือน
อืม ครับ
เอาด้วยนี่นะงามเต้นเนาะ
เออ
งามเต้นงามมา ผัก แก้ช้ำในนะคะผักอีหนอก
เอาว่ะ
นะคะ กินนะ แก้ช้ำในนะ
เสื้อสิบบาทเสื้อว่าเส
คือปันเท่านั้นบอกว่ามาคือ
ห้าห้าบาทกันหือน่ะ
กันนั้นนะห้าบาท
นั่นนะห้าบาท
จ้า
เออห้าบาท
ห้าบาท
ถูกไหมอ่ะ
ห้าบาทนะคะ
เมียว
ก็ถือว่าผักที่นี่ก็ถูกอยู่นะคะ
นี่
นี่เผือกมัน น้ำพริกของเขาส่งมาว่านะ
พอเริ่มเอาอ่ะ
เริ่มหอมอ่ะ
เนาะ เนาะ
เออหอมหอมหอมอ่ะ
โอ้ฮาบาโลว่าจะเจรุนี่
หมอกิน
เออ
กินไม่เป็นนะคะ
มียอดฮัดนารู้
นี่นะคะก็ค่าจอดรถ มอเตอร์ไซค์นะคะประมาณห้าบาทนะคะ อ๋อ วันนี้โอ้ เนี่ย ห้าบาท
东阳
ใหม่ก็จะพาชมตลาดนัดที่ท่าเดื่อนายาวนะคะ ก็เป็นตลาดนัดเล็กๆนะคะเดี๋ยวไปชม ไปชมบรรยากาศในตลาดกันนะคะตลาดนัดเนี่ยคือจะเปิดวันอาทิตย์เองนะคะอาทิตย์จะมีแค่ครั้งเดียวนะคะไปค่ะเดี๋ยวพาไปชมนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง อะไรบ้างนะคะแล้วใหม่ก็จะเอาเงินจาร์ดนะคะซื้อสินค้าดูนะคะว่าจะได้ไหมนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องใช้เงินบาทนะคะลองดูนะคะว่าที่นี่เขาจะรับเงินจาร์ดไหมนะคะ เพราะว่าท่าเดื่อเนี่ยบอกเลยว่าเขาใช้เงินไทยเนาะใช้เงินไทยแต่ว่าจะลองซื้อ เงินจาร์ดดูนะคะว่าจะรับไหมแค่นั้นเองนะคะนี่นะคะของกินของขายเยอะเลยนะคะ อันนี้ของทอดของหวาน เอาซังวันนี้กินซัง อุ้ยขอตาผา ขายน้อยเนาะ <laughs> ข้าวซอยน้อยข้าวฟืนของหวาน ไม่เอากาดว่ะ <laughs> ไข่ซอสก็ขายขายทุกอย่าง ขายเสื้อผ้านะคะ ของใช้ นี่นะคะบรรยากาศในตลาดนะคะ นี่ บรรยากาศในตลาดนะคะก็จะเป็นตลาดนัดเล็กๆแบบนี้นะคะขายของใช้ของกิน เสื้อผ้า ต่างๆนะคะ ของหวานข้าวฟืน อืม บอกหน้ามา
สวยมันอินดอที่ถ่ายว่า
<laughs> สวยนะ
บิ่นตั้งอันทางดีมันนี่นะ
<laughs> ทีนี้เปิดทับเงินมานะ
เงินมันก็หัก
ค่ะแบบว่า
เหียงนึงสิบหกบาทได้ไหน
อ๋อ เงินไทยเหรอ <laughs> นี่นะคะ อ๋อ มัน นับยากนะคะ เขาก็เลยคิดเงินไทยนะคะ เนาะเอานี้สิบบาทค่ะ สิบบาทซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่างละสิบบาทสิบบาทเองนะคะ ไม่แพงสักเท่าไหร่นะคะ ไปค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะกลับกันแล้วนะคะ มาเที่ยวชม ตลาดนัดนิดนึงนะคะ ที่นี่ใช้เงินบาทนะคะ ไม่ใช้เงินจ๊าดเลยนะคะ เพราะว่าคิดยากนั่นเองนะคะ ลากลับก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ